ก้าวเดินในเมืองใหญ่บนถนนที่คุ้นเคย วันศุกร์วันจันทร์ 4 ทุ่มก็ต้องเดินต่อไปเลย ชีวิตประจำวันไม่ต้อง perfect แค่ให้มันลงตัว ทำหน้าที่ของเราดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่ได้มีตัวตนอยู่ตรงนี้ ปัญหาเยอะแยะแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ทุกที ใส่หูฟังปล่อยใจให้ลอยสู่อากาศที่แสนวุ่นวาย นี่คือเรื่องราวของทุกคนที่กำลังตามหาความหมาย เช้านี้แดดร้อนๆ แต่ใจยังอยากซบหมอน แต่ชีวิตไม่รอมันต้องรีบลุกขึ้นมาหาแรงกระตุ้น กาแฟร้อนหนึ่งแก้วเติมพลังให้เซลล์สมอง มองดูข่าวในจอโลกข้างนอกมันวุ่นวาย แต่เรายังคงต้องอยู่รอด ชุดทำงานที่ดูดีพรางความรู้สึกที่เหนื่อยล้า รถติดบนทางด่วน manager ช่วยรักษา หลายคนเร่งรีบ หลายคนมองหาโอกาสที่มาแตกต่าง ต่างมีเป้าหมายในจักรวาลของเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยดราม่า วันนี้อาจมีมีตติ้งที่น่าเบื่อกว่าดูหนังกาวันนี้ต้องเจอกับเจ้านายที่มาพร้อมกับคำสั่งอันแสนรวดเร็ว แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือเหรียญที่ถูกนับคอยกับเราคือการต่อสู้เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีเราอยู่ ไม่ต้องคิดมากปล่อยให้ flow มันพาไปแม้วุ่นวายทิ้งไว้ข้างหลัง ให้วันนี้เป็นวันที่เราได้ใช้ชีวิต ก้าวเดินในเมืองใหญ่บนถนนที่คุ้นเคย กลางวันเบรกสั้นๆใจหน้าจออย่างวนเร็วโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยเรื่อง fake ทำให้ใจเราว้าวุ่น แต่เราต้องไม่หลุดอย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะฉากหลังของภาพสวยๆอาจเต็มไปด้วยความจริงที่โหดร้าย หลังเลิกงานที่แสนเหนื่อยแวะตลาดหาของอร่อย เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเป็นเสียงดนตรีที่คุ้นเคย ถึงห้องเล็กๆของเราคือวิมานที่ซ่อนตัวถอดรองเท้าเปิดเพลงเบาๆ ปล่อยความคิดให้มันไหลริน อาจมีโทรศัพท์จากคนที่รักเพื่อแค่การนอนดูหนัง ให้รางวัลตัวเองบ้างเพราะวันนี้เราทำได้ดีแล้ว ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องยิ่งใหญ่แต่คือรายละเอียดที่สวยงาม คือการได้กินข้าวอิ่มๆได้หลับตาพักผ่อนเพื่อเตรียมสู้ในวันต่อไป ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ยอดเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความสำเร็จในจิตใจก่อนที่เราจะหลับในคืนนี้ ขอบคุณร่างกายที่พาเราผ่านเรื่องราวร้ายๆว่าทนได้ พรุ่งนี้เราจะตื่นมาสู้ใหม่ในบทบาทที่เราเลือกเอง ก้าวเดินในเมืองใหญ่บนถนนที่คุ้นเคย Concrete Jungle พรุ่งนี้เจอกันใหม่